นิทานฟันน้ำนมอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ นิทานเรื่องการผจญภัยเบสซิ่งเบน การครั้งหนึ่งณชนบทที่เงียบสงบ มีแมวตัวน้อยน่ารักชื่อว่าเบสซิ่งเบน วันนี้เธอตื่นเต้นมาก เพราะอยากออกไปผจญภัยในที่ไกลๆเบสซิ่งเบนกระโดดออกจากบ้าน ไม่นานเธอก็มาถึงเขตเมืองใหญ่ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน แมวน้อยตื่นเต้นและพูดว่า ว้าว เมืองนี้ใหญ่จังเลย มีอะไรให้เราสำรวจเยอะแยะเลย เบสซิ่งเบนมองไปรอบๆด้วยดวงตาเบิกกว้าง ตึกสูงและไฟสว่างไสวทำให้เธอรู้สึกทึ่ง แต่เมืองนี้ก็ช่างแปลกใหม่และซับซ้อนจนเธอไม่รู้จะไปทางไหน แมวน้อยนึกในใจเอ เราควรไปทางไหนดีนะ ในขณะที่เบนเดินเข้าไปในเมืองลึกขึ้น เธอก็เริ่มรู้สึกหลงทาง เธอมองซ้ายมองขวา ไม่เห็นใครที่คุ้นเคยเลย พร้อมกับพูดว่าฉันจะหาทางกลับบ้านได้ยังไงเนี่ยทันใดนั้น ก็มีแมวตัวสีส้มเดินเข้ามาหาเบสซิ่งเบน เขาชื่อว่าแซม แมวที่เป็นมิตรที่สุดในเมืองนี้ แซมร้องทักขึ้นว่าสวัสดี เธอหลงทางหรือเปล่า ฉันชื่อแซม ยินดีที่ได้รู้จักนะ แมวน้อยตอบกลับอย่างโล่งใจขอบคุณมากนะ ฉันชื่อเบสซิ่งเบน แล้วนายช่วยฉันได้ไหมแซมพาเบสซิ่งเบนไปที่ร้านขนมของคุณตาแมว ผู้ใจดีที่ชอบแจกขนมอร่อยๆ ให้แมวตัวเล็กตัวเล็ก เมื่อคุณตาเห็นทั้งสองเดินมา จึงร้องเรียกมากินขนมกันเถอะเด็กๆ ขนมอร่อยที่สุดในเมืองนี้อยู่ที่นี่แล้วจ้าอร่อยจังเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณตาทันใดนั้น เบสซิ่งเบนกับแซมก็เจอกับกลุ่มสุนัขที่ดูไม่เป็นมิตร พวกมันส่งเสียงขู่ทำให้เบสซิ่งเบนกับแซมตกใจมาก แมวน้อยหวาดกลัว แซมจึงพูดว่าไม่ต้องห่วงนะเบสซิ่งเบน ฉันจะปกป้องเธอเองทั้งคู่รีบกระโดดหนีเข้ามาในตลาดสดที่คึกคัก มีกลิ่นอาหารอร่อยๆ และผู้คนเดินไปมาเต็มไปหมด ทำให้สุนัขตามมาไม่ได้ แหม ตรงนี้มันมีอะไรให้ดูเยอะจัง แถมยังปลอดภัยด้วย เบสซิ่งเบนพูดกับแซม เบสซิ่งเบนกับแซมได้พบกับโคโค่ นกแก้วพูดเก่งที่ชอบให้คำแนะนำ โคโค่ยินดีจะพาพวกเขาออกจากตลาด โคโค่พาเบสซิ่งเบนและแซมไปยังสวนสาธารณะ ที่นั่นพวกเขาได้วิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน มีน้ำพุสวยๆ และดอกไม้เต็มไปหมด แซมแมวสีส้มพูดขึ้นมาว่ามาวิ่งเล่นกันเถอะเบสซิ่งเบน นี่เป็นที่ที่ดีที่สุดในเมืองเลยนะ วิ่งเล่นเสร็จจึงพากันเดินข้ามถนนระหว่างที่ข้ามถนน เบสซิ่งเบนเกือบโดนรถชน โชคดีที่โคโค่เตือนเธอทันเวลา ทำให้เธอระวังมากขึ้นขอบใจมากนะโคโค่ เธอช่วยชีวิตฉันไว้เลยล่ะ หลังจากนั้นพวกเขาเจอแมวกลุ่มใหญ่ที่อยู่ในซอยลับเพื่อนๆ ใหม่เหล่านี้ก็เป็นมิตรและสนุกสนานมาก ทำให้เบนรู้สึกอบอุ่นเสียงของแมวตัวหนึ่ง ยินดีต้อนรับสู่ซอยของพวกเรานะของเบนหัวเราะและพูดว่าดีจังเลยที่ได้เพื่อนใหม่เยอะขนาดนี้ ในช่วงเวลาที่สนุกสนาน เบนเริ่มคิดถึงบ้านของเธอในชนบท เธอมองท้องฟ้าแล้วรู้สึกเหงาเล็กน้อย ฉันคิดถึงบ้านจัง คิดถึงที่เงียบสงบและทุ่งหญ้าเขียวขจี แซมและโคโค่รู้สึกได้ว่าเบนคิดถึงบ้าน พวกเขาช่วยกันวางแผนพาเบนไปที่สถานีรถไฟเพื่อให้เธอเดินทางกลับแซมพูดว่ามาสิ ฉันกับโคโค่จะพาเธอไปที่สถานีรถไฟนะ เบสซิ่งเบนบอกกับแซม ขอบคุณมากเลยนะเพื่อนๆ ฉันโชคดีจริงๆ ที่ได้เจอพวกเธอ ที่สถานีรถไฟ เบสซึ่งเบนกอดเพื่อนๆอย่างอบอุ่น พวกเขาทั้งหมดต่างก็มีน้ำตาคลอเล็กน้อย แมวน้อยบอกกับเพื่อนๆว่า ฉันจะคิดถึงพวกเธอนะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลย แซมและโคโค่นตอบกลับว่า แล้วเจอกันใหม่นะดูแลตัวเองดีๆล่ะ เบนนั่งอยู่บนรถไฟ มองออกไปนอกหน้าต่างด้วยรอยยิ้ม เธอรู้ว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน มิตรภาพอันแสนงดงามจะคงอยู่ในหัวใจของเธอตลอดไป แมวน้อยพูดกับตัวเองว่า ฉันจะไม่มีวันลืมการผจญภัยครั้งนี้เลย ขอบคุณนะเพื่อนๆของฉัน